จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราอยู่กันที่โรงเรียนชุมชนบ้านบ่อประดู่จังหวัดสงขลานั้น วันนี้เราลัดเลาะมากันที่จังหวัดพัทลุง ซึ่งอยู่ในอาณาเขตภาคใต้เช่นกันค่ะ เพื่อมาชมอีกหนึ่งโรงเรียนต้นแบบที่ใช้ห้องเรียนธรรมชาติเป็นการนำทางสู่โครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนค่ะ
ผลผลิตที่ได้จากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของเราเนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็คือเราจะส่งร้านสหกรณ์โรงเรียน แล้วก็ขายต่อไปยังโครงการอาหารกลางวันนะคะ แล้วก็ถ้าวันไหนมีผลผลิตเยอะ เราก็จะนำไปขายโครงการอาหารกลางวันของเรานะคะ ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ ค่ะที่สำคัญโรงเรียนของเรานะคะ คือจะเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ คือโรงเรียนจะได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์การเรียนรู้ขยายผลตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามหลักแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เราจะเป็นฐานการเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนนะคะ แล้วก็ชุมชนนี้ก็สามารถที่จะมาถอดแบบแล้วก็มาศึกษาแหล่งเรียนรู้ แล้วก็ไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ยังใช้กับครอบครัวที่บ้านนะคะ แล้วก็เป็นการหารายได้เสริมด้วยให้กับครอบครัวนะคะ
ปลูกผักสวนครัวค่ะ แล้วก็ทำในโรงครัวค่ะกับข้าวค่ะ เมนูอาหารที่หนูชอบคือต้มจืดหมูค่ะ ที่หนูชอบก็เพราะว่ามีสารอาหารหลายอย่างค่ะ มีทั้งเนื้อหมูพวกผักค่ะ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงสมองเจริญเติบโตขึ้น มีความคิดที่ดีขึ้นค่ะ
จากห้องเรียนธรรมชาติสู่ห้องอาหารกลางวันที่มีทั้งประโยชน์ และคุณค่าของสารอาหารมากมาย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อโครงการอาหารกลางวัน จะได้เป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนในโรงเรียนอย่างยั่งยืนตลอดไปค่ะ ด้วยความห่วงใยจากกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ